เรื่องราวนี้จะเรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่แปลกก็ว่าได้นะครับคุณผู้ชมแต่หลายคนก็บอกว่าเข้าใจหัวอกแล้วก็หัวใจของคุณลุงคนนี้ คุณลุงคนนี้เก็บร่างภรรยาไว้21ปี เป็นร่างที่ไร้ลมหายใจนะครับคุณผู้ชมสุดท้ายเนี่ยคุณลุงยอมตัดใจให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยช่วยนำร่างของภรรยา มาทำพิธีฌาปนกิจครับในงานเนี่ยนะครับผู้สื่อข่าวก็บอกว่ารายงานเนี่ยนะครับบอกว่าลุงเนี่ยทรุดตัวร้องไห้สะเทือนใจกันทั้งงานเลยครับงานนี้ เมื่อเวลาประมาณ 10 นาฬิกานะครับของวันที่ 29 เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยมีคุณลุงวัย 72 ปีนะครับเดินทางมาขอความช่วยเหลือที่มูลนิธิเพชรเกษมกรุงเทพคุณลุงบอกเขาว่าอยากจะให้ทางมูลนิธิเนี่ยช่วยจัดการศพของภรรยาซึ่งเสียชีวิตมาเป็นเวลากว่า 21 ปีแล้วครับคุณลุงเก็บร่างภรรยาไว้ถึง 21 ปี นำมาสู่การยอมตัดใจนะครับแล้วก็ทรุดตัวลงร้องไห้ หลังจากที่ภรรยาเนี่ยเสียชีวิตที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าครับด้วยโรคประจำตัวคุณลุงมีการนำร่างของภรรยามาเก็บไว้ที่บ้านโดยไม่ยอมมีการเผาหรือว่าทำพิธีฌาปนกิจ ด้วยความรักภรรยาไม่อยากจะแยกจากกันไปไหนอยากจะอยู่ด้วยกันจนสิ้นลมหายใจสุดท้าย ต่อมาทางด้านเจ้าหน้าที่มูลนิธิเพชรเกษมกรุงเทพจึงเดินทางเข้าไปตรวจสอบที่บ้านของคุณลุง และก็พบศพภรรยาของคุณลุงเนี่ยอยู่ในบ้านจริงครับซึ่งเป็นบ้านลักษณะเหมือนห้องเก็บของอยู่ภายในซอยรามอินทรา 23 นะครับแขวงท่าแร้งเขตบางเขนกรุงเทพมหานครเนี่ย หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่มูลนิธิเพชรเกษมกรุงเทพเนี่ยจึงได้พาคุณลุงเนี่ยซึ่งทราบชื่อต่อมาก็คือร้อยตรีชาญ จันทวัฒน์การอายุ 72 ปีเดินทางไปยังสำนักงานเขตบางเขนครับเพื่อขอคัดใบมรณบัตรของคุณป้าซึ่งเป็นภรรยาที่เสียชีวิตมาตั้งแต่ปี 2544 โดยคุณลุงเนี่ยได้เล่าให้ทางเจ้าหน้าที่ฟังนะครับว่าคุณลุงเนี่ยเคยรับราชการทหาร ส่วนคุณป้าที่เสียชีวิตเนี่ยรับราชการอยู่กระทรวงสาธารณสุขแต่งงานอยู่กินกันมีลูกชาย2คนในครอบครัวเนี่ยมีอยู่4ชีวิตกันตอนที่ภรรยายังไม่เสียชีวิตเนี่ยนะครับครอบครัวมีความสุขมากครับกระทั่งมาถึงวันที่คุณป้าเสียชีวิตด้วยโรคประจำตัว ครอบครัวจากที่เคยมีกันอยู่4คน4ชีวิต นะครับทุกคนไม่มีใครรับได้ในเรื่องนี้ส่วนตัวคุณลุงเนี่ยไม่สามารถที่จะทำใจได้จึงนำร่างของคุณป้าซึ่งเป็นภรรยาเนี่ยเก็บไว้ที่บ้านส่วนลูกทั้งสองคนก็แยกย้ายกันไปทำงานมีครอบครัวเลยไม่ค่อยมีเวลาเนี่ยมาดูแลคุณลุงสักเท่าไหร่ จนกระทั่งเมื่อเวลาผ่านไปกว่า 21 ปีครับที่คุณลุงเนี่ยอยู่กับร่างไร้วิญญาณของภรรยาด้วยความทุกข์ทรมานแล้วก็คิดถึงภรรยาเนี่ยทุกวัน ตอนนี้คุณลุงเริ่มอายุมากครับแล้วก็อยากจะมาขอความช่วยเหลือกับทางมูลนิธิเพชรเกษมกรุงเทพให้ช่วยจัดการศพของคุณป้านำไปเผาประกอบพิธีทางศาสนา เพราะคุณลุงกลัวว่าถ้าคุณลุงไม่มีชีวิตอยู่แล้วเนี่ยจะไม่มีใครดำเนินการจัดการเรื่องนี้ให้กับคุณป้า หลังจากได้รับทราบข้อมูลทุกอย่างครับจึงได้มีการนำเรียนให้ทางนายสหชาติลิ้มเจริญภักดีลุงอู๊ดเป็นประธานมูลนิธิเพชรเกษมและก็นายบัญชาศรีดินพันธ์รองประธานมูลนิธิเพชรเกษมทราบถึงเรื่องราวดังกล่าว ต่อมานายสหชาติลิ้มเจริญภักดีเนี่ยในฐานะเป็นประธานมูลนิธิเพชรเกษมนะครับมอบหมายให้นายบัญชาศรีนินพันธ์ดำเนินการจัดการช่วยเหลือคุณลุงครับและก็ประสานงานไปที่วัดสาครสุนประชาสรรค์ เพื่อดำเนินการนำร่างคุณป้าไปประกอบพิธีฌาปนกิจตามศาสนาต่อไป โดยในงานเจ้าหน้าที่ได้มีการจัดพิธีฌาปนกิจร่างให้กับภรรยาของคุณลุงนะครับซึ่งคุณลุงเนี่ยร้องไห้ตลอดเวลาเลยทำเอาคนในงานเนี่ยพากันสะเทือนใจกับภาพที่เกิดขึ้นนะครับในขณะที่เจ้าหน้าที่ยกร่างภรรยาของคุณลุงเนี่ยขึ้นเมรุ คุณลุงก็ยืนดูทั้งน้ำตาแล้วก็เกือบจะทรุดตัวลงไปกับพื้นเลยก็ว่าได้ นี่นะครับต้องยอมรับว่าถึงเวลาก็ต้องจากกันพูดกันอย่างตรงไปตรงมานะครับแต่คุณลุงก็คงยากจะทำใจอยู่กับร่างของคุณป้าถึง20กว่าปีได้นะครับวันนี้ก็คุณลุงตัดสินใจดำเนินการข่าวไว Thainews ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ